อ๋อนี่ก็มีคน ช่วยหมอผสมอ๋อ ดัง พวกที่เขาขายนี่ตรวจเองได้หรือ
ยังไม่พบครับถ้าเจอก็มีของเมื่อวานที่ตรวจมา
ไม่พบครับ เข้าไปสู่ จอง ซึ่งอันนี้ก็ บางของบางอย่างรู้สึกจะ เขาเรียกว่าอยู่นานจนน่าผิดสังเกตอะไรนี้ก็ตรวจได้แต่ส่วนใหญ่เอาเป็นอาหารทะเล ก็ดีตรวจได้ทั้งหมด สารกันราก็ ได้แล้วหรือยัง
ได้แล้วจะได้อีกอ่ะ
แสดงว่าอาหาร ลองชิมหน่อยไหมคะคุณ อ๋อเลย ได้
อายุยืนยาวนะคะ
อายุยืนยาว
เป็นไงครับท่านสะอาดสะอาดไหม
หอม ขอบคุณมากเลย อร่อย
โอ้ยอย่างนี้ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับ
ดีมากครับดีมากครับ
โอ้ยอย่างนี้ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับ
ดีมากครับดีมากครับ ชัดเจนแล้วก็มีโครงการที่เราใช้คำว่า Clean Food Good Taste ว่าอาหารสะอาดแล้ว รสชาติอร่อยดีด้วย แต่ต้อง สะอาดและปลอดภัยนะเพราะฉะนั้นก็จะมี การที่จะไปดูแลทั่วทั้งประเทศและอย่างที่เมืองชลนี้ก็มีการดูแลซึ่งร่วมมือกับทางจังหวัดเองครับในการที่จะไป กับท้องถิ่นที่จะไปดูแลอาหารต่างๆและถ้า ผ่านการตรวจไม่ว่าจะใส่สารกันบูดสารเชื้อราหรือฟอร์มาลินหรือว่า อะไรก็ตามหรือแบคทีเรีย ก็จะได้รับการตรวจใน ทุกเรื่องเนี่ยแล้วถ้าผ่านการตรวจก็จะมีตรา ใช้คำว่าอาหาร คลีนฟู้ดคืออาหาร ปลอดภัยสะอาดและปลอดภัยแล้วก็รสชาติ